เอียงต้องออกอ่ะเอียงต้องออก
รู้กันนะ เอฟ ซี นี่เอียง
นะครับ อืมก็ภาวนานะปีใหม่นี้ก็ให้ ใครที่เดินทางไปแล้วก็ได้สักหน่อยก็ลูกก็เปิดเทอมแล้ว ลูกหลานก็เปิดเทอมใช้เงินอีก
ครับ
อาจจะงวดรถค่าเช่าบ้านนี่ใครก็อยากได้ ไม่ว่าใครก็อยากได้อยากถูกหวยนะอยู่ประมาณนี้ ก็ภาวนาให้ถูกเถอะ ครับ ก่อนชั่วคราวได้เลยว่าเจ็ดอ่ะ ตึกสตงออกไหมไม่รู้ว่า เกี่ยวกันหรือเปล่าไม่รู้มันอาจจะเป็นไปได้มันอยู่กับรอบของเลขด้วย และทางเดินของเขาด้วยบางครั้งมันไปใกล้มันก็มีโอกาสออกอ่ะ
อืม
สองเจ็ดศูนย์อ้าวลองดูนะเลขตัวเก่ามาสองตัวก็เป็นไปได้สองเจ็ดศูนย์ได้ ไม่รู้ตัวไหนผมเขียนไปตามที่ผมมองดูเอาเลยนะ บางครั้งเราก็ให้ถูกแค่ตัวเดียวก็พอแล้วไม่ต้องไปเอาเยอะหรอก
อ่า
ไม่ต้องไปคิดเยอะ ถูกตัวเดียวก็คุ้มแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกบันไดเดี๋ยวกำลังไล่ตีโจทย์ให้แตกอยู่ เนาะพยายามตีอยู่ เพราะโจทย์นี้งวดที่แล้วถือว่าตีได้อยู่แต่ผม ผมยังงงอ่ะ งงอยู่เพราะว่าไล่ไป มีบางบันไดที่ชัวร์อยู่แล้วเราอ่านไม่ออกอ่ะแต่เราก็ชอบอยู่แต่ว่า อาจจะพูดแปลปกแปลอะไรไปอยู่แปลหรือแปลฝันให้เขาแล้วพูดแซมไปในนั้น แต่มันก็นี่ยังแก้โจทย์ตรงนี้ต่ออยู่ว่าเขาจะไปยังไงแบบนี้ เพราะมีการย้อนตัวเก่าปั๊บ ถ้าบนย้อนตัวเก่าเพราะเมื่อกี้ เมื่อกี้ตัวตัวหัวเขาเล่นตัวเก่าสองตัว วันนี้ตัวหางอาจจะเล่นตัวเก่าสองตัวก็ได้นี่มีความเป็นไปได้อยู่ประมาณนี้ อาจจะตัดสองออกออกตัวหนึ่งเติมศูนย์ หรือจะเอาสองแยกแล้วเอาศูนย์แทรกนี่เป็นแบบนี้ก็ได้อ่ะหวยหวยบนมันอยู่อยู่ประมาณนี้ แต่ตามลักษณะลายการเดินของเขาคือตัวเก่ามาตัวนะเลขบนนะ วัดกันที่สองกับเจ็ดใครจะมานะ ประมาณนี้ล่ะที่ผมรู้ เดี๋ยวผมจะไล่อีกทีว่าเขาจะทำตัวไหน แต่แต่มันได้จังหวะหรือเปล่าผมนั่งคิดอยู่มันได้จังหวะพอดีหรือเปล่า ที่จะมาออก เลขตัวนี้ผมนั่งคิดอยู่ สี่เจ็ดศูนย์ถือว่าสวยถือว่าสวย เมื่อกี้สองเจ็ดน่าจะเกี่ยวกับพันกันในหลวงรัชกาล ที่เก้าเพราะว่าผมไล่ดูบันไดมันมันจะมีเก้า มีเก้าสองเจ็ดแล้วสองสองเจ็ดก็มี มันเป็นตัวกลับทางแต่ว่าเก้าสองเจ็ดเป็นตัวเชื่อม ถ้าเกี่ยวกันในหลวงรัชกาลที่เก้าก็สี่เจ็ดศูนย์ก็น่าคิดน่าคิดตัวนี้ไม่ได้ออกนานแล้วนะ เชื่อมเจ็ด โป๊ะศูนย์ไปนี้ ถ้าเจ็ดห้าก็เป็น พระพันปีสองสี่เจ็ดห้า ในหลวงรัชกาลที่เก้าสองสี่เจ็ดศูนย์นะน่าไม่แน่ เลขหลุดวงโค เนาะ วันนั้นเราบอกปากเปล่าวันนี้เราเขียน คงไม่เขียนอีกแล้วมั้งแค่ตัวเดียวก็พอแล้วล่ะ
เดี๋ยวเสีย
ค่อยเขียนเลขบนอีกพอ สองตัวท้ายรางวัลที่ไอ หมุนหนึ่งครั้งนะเอาไปแล้วนะ น่าจะ หมดแล้วมั้งลอตเตอรี่ผมไม่เหลือ
น่าจะไม่มี
น่าจะหมดทุกที่แล้ว
น่าจะไม่ดังนะ
ไม่ไม่ค่อยดังนะเลขเราไม่ดัง
อืม
เลขเราไม่ค่อยดังเท่าไหร่ หกเก้าต้องซื้อเก้าเก้าด้วยแล้วแต่ชอบนะ มันเลขตัวเดียวกันถ้าออกก็ไม่เสียหายอยู่ประมาณนั้นใครชอบกันชอบอะไรก็ว่าไป
แต่ท่านใดชอบ
ช็อตแรกผมเห็นเก้าสองเจ็ดไม่ใช่สองสองเจ็ด แต่ผมนั่งตีโจทย์ต่อจากนั้นมันจะเป็นอะไรแบบนี้ นั่งตีโจทย์อยู่กำลังตีโจทย์ให้แตกว่าเราจะทำได้ไหมงวดนี้ ถ้าทำได้แล้วก็โอเค เบิ้ลหาบ ถามว่าเบิ้ลหาบสองหลักแสนปีที่แล้วเป็นเลขหกสองหกหาบนะ งวดต่อมาก็มาออก ห้าเก้าสาม อืม แต่ว่า ดูสไตล์ของเขาปีที่แล้วก็ออกกระดึงตัวเก่ามาตัว ทั้งสองงวด แล้วดึงหลักแสนมาออกสองงวดคือเลขสองอ่ะมาออกสองงวด บนกับล่างและเลขเก่ามา นี่แหละ เพราะว่า สองหลักแสนครั้งแรกมันออกหกศูนย์สามแล้วมาออกหกสองหกเนาะ แล้วก็ครั้งที่สองหกเก้าศูนย์มาออกห้าเก้าสามนี่นี่เขาจะดึงตัวเก่ามาตัวเลยแล้วว่าปีนี้เขาจะเล่นตัวเก่ามาตัว หรือเขาจะร่วมแจมกับไอ้ เลขสองหรือเปล่าวันนี้เราเดาว่าเจ็ด ถ้ามาสองเราก็หลุดโค้งเหมือนกันนะ แต่หลุดโค้ง เราก็อาศัยเอาเลขล่างอย่างเดียวพอ
อืม
นะครับคิดว่าประมาณนี้นะตามผมไล่อ่ะ ถ้ามาสองก็เหมือนผมว่าไม่เกิน สองห้าสองหกสองเจ็ดไม่งั้นก็สองหกสองเจ็ดสองแปดกลับไปกลับมาอยู่ประมาณนี้ ไม่เกินนี้นะที่เขาทำอ่ะ เลขจะอยู่แบบเรียงกันนะสลับ งวดนี้อาจจะออก บางทีออกสองเจ็ดนะงวดนี้ออกสองห้า งวดหน้าสองหกสองก็ได้แบบนี้เป็นลักษณะนี้ ที่ผมถ้าขึ้นสูงก็น่าจะเป็นตัวนั้นก็ลำบากมากลำบากแบบล้มลุกคลุกคลานเลยอ่ะ ถึงเวลาเขามาเขามาเองเลย ฉันเปล่านะเขามาเอง มาแบบเราตั้งตัวไม่ติดเลยแบบ ไม่รู้จะพูดไงบอกไม่ถูก
อืม
มาแบบเราไม่ได้ตั้งหลักเลยอ่ะมาก็โป๊ะโป๊ะเลยแบบนี้ นี่แหละสิ่งที่เรา เขาเรียกอะไรก็บอกไม่ถูกบุญเก่ากรรมเดิมหรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมก็ไม่รู้ ถึงเวลาเขาก็มาเอง นะครับมันมาง่ายๆนะนะครับ ว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ภาคใต้สิบห้าใบเอาไปให้ครบภาคเถอะ มีตั้งร้อยใบอะนะให้แบ่งปันสำหรับคนจนๆอะไรแบบนี้มั่ง นะครับ ไปให้ถูก นะครับ มาอังคาร คุณแดงเวอร์ชันบอกว่าวันที่ยี่สิบเก้า ที่ยี่สิบเก้า อังคารหน้า เหนื่อยไหมลุงทำเลข บอก เอฟ ซี บางครั้งก็เหนื่อยนะแต่ว่าใจมันรักอะ
มันชอบก็ไม่เหนื่อย
เพราะหนึ่งเราขายลอตเตอรี่ว่างๆเราไม่คิดอะไรเราก็ นั่งคิดนี่แหละตำราจากบันได บันไดแปรปกอะไรเกิดจากเราว่างเราก็มานั่งคิด เราไม่ว่าจะทำเลขสร้อยบวกลบคูณหารอะไรนะทำมาหมดแล้ว ไม่เข้า ซึ่งเรามาค้นคว้าเองจากปกแล้วก็ สถิติข้อมูลแม่นกว่านะครับนี่ผมให้ให้แนวคิดประมาณนี้แม่นกว่าแม่นกว่ากันเยอะเลย หลักสูตรหรือแนวคิดหรือสมมติฐานมันเกิดขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเราดูไปเรื่อยๆเราจะเข้าใจของเราเองนะครับอยู่ประมาณนี้ ถ้าเราแบบ มีเวลาเยอะๆไล่ไปนี่มันจะแม่นด้วย นะครับ